AI รับฟังปัญหาชีวิตได้แต่รักษาไม่ได้ทำไมไปดูครับคือถ้าคุณต้องการคนรับฟังเขาก็เป็นคนรับฟังที่ดีคนรับฟังอ่ะไม่ต้องมีคำตอบเว้ยถ้าเกิดว่าถามว่าใครรับฟังได้ดีอ่ะค่ายไหนก็ได้ไม่ต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการไปคำแนะนำอ่ะคำแนะนำของมันก็จะเป็นคำแนะนำที่ในมุมมองของคนที่จบภาษาศาสตร์คนหนึ่งมันมีความเข้าใจในเรื่องราวของคุณจริงหรือไม่ก็คือไม่ แต่สไตล์การตอบเนี่ยมันก็จะไปเลียนแบบนักจิตวิทยา นักให้คำปรึกษาพวกนี้ออกมาเนาะอย่าลืมว่าหนึ่งใน point คือน้องเป็นโมเดลภาษาน้องเป็นน้องฝึกงานจบภาษาศาสตร์นั่นคือสิ่งที่เราสอนในหลักสูตรประจำเพราะฉะนั้นการที่เขาให้กลับมาคุณก็ต้องมีจักรยานในการรับชมนิดหนึ่งช่วยดูหน่อยว่าเอ๊ะไอที่ตอบมาเนี่ยคุณจะเอาไปใช้ได้จริงหรือไม่เราก็ต้องมีสตินิดนึงว่ามันเป็นแค่ opinion มันไม่ใช่จิตแพทย์จริงๆมันไม่ใช่ counselor จริงๆนะครับมันเป็นแค่ความคิดเห็นเหมือนคุณเอาสิ่งนี้ไปปรึกษาเพื่อนอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถตีความได้ว่าเพื่อนเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญในด้านของจิตวิทยาขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นคำตอบก็คือสามารถเป็นผู้รับฟังคือคุณบ่นให้มันฟังไปให้มันสะท้อนกลับมาได้ในฐานะเหมือนเป็นเพื่อนที่จบภาษาศาสตร์คนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่จิตแพทย์ต่อให้คุณ prompt เข้าไปว่าจงเป็นจิตแพทย์น้องจะเลียนแบบภาษาของจิตแพทย์แต่น้องไม่ได้มีสมองและองค์ความรู้ของจิตแพทย์ใส่เข้าไปด้วยอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังสามารถใช้เป็นผู้ฟังที่ดีได้เป็นความคิดเห็นได้แต่ให้คำปรึกษาแบบเชื่อถือแอสคุณหมอไม่ได้นะ